เปลี่ยนชื่อยังไง ฟาร์มหากล่องกันยังไง แล้วเวลาจะออฟไลน์เนี่ยเราควรทำยังไงบ้าง ผมจะมาแชร์ข้อมูลให้ฟังกันนะครับ สวัสดีนะครับทุกๆคนผมตั้ม ptowen วันนี้เรามาเจอกันกับเกม ragnarok labyrinth นะครับพูดถูกสักทีนะกูเนี่ย <laughs> คือวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเกี่ยวกับอะไรที่ใครหลายๆคนเนี่ยพลาดไปนะครับแต่บางคนรู้แล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่รู้อันนี้เขาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกนะครับเปลี่ยนชื่อยังไงฟาร์มหากล่องกันยังไงแล้วเวลาจะออฟไลน์เนี่ยเราควรทำยังไงบ้างสำหรับเกมนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับนั่นก็คือมันเป็นเกมเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเครียดอะไรมากมั้ง <laughs> คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งมันคือบิงโกอ่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วแหละแต่ว่าไอ้บิงโกอันนี้นะครับมันสามารถทำเงินให้เราในอนาคตได้บางคนเนี่ยเห็นว่าเออมันก็เป็นแค่กิจกรรมธรรมดากูทำไม่ครบก็ได้วันวันหนึ่งผ่านผ่านมันไปเราจะเสียโควต้าไปนะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะทำกิจกรรมอันนี้ได้ประมาณสักสามครั้งมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับดูทางขวาล่างนะมันจะเขียนว่า Diary Mission เหลืออีกตึ๊ดตึ๊ดครั้งตรงนี้เนี่ยให้เรามาทำให้ครบนะครับเมื่อเราทำได้เนี่ยผ่านหนึ่ง quest มันก็จะได้บิงโกหนึ่งเลขเหมือนกับเราเล่นบิงโกงานวัดเลยเราได้บิงโกหนึ่งเลขไอ้เลขตรงนี้เนี่ยบางคนบอกว่าผมได้ซ้ำแม่งเอ้ยได้ซ้ำอีกแล้วได้ซ้ำอีกแล้วไอ้เลขได้ซ้ำเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับทำไมต้องเก็บเอาไว้ก็คือถ้าเกิดตลาดเนี่ยมันเปิดเนี่ยเราสามารถเอาเลขพวกนี้ไปขายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับอย่าไปย่อยอย่าไปทำอะไรเล่นนะเอออันนี้ก็คืออย่างแรกที่ผมจะมาบอกในวันนี้บิงโกมันได้มายังไงก็ทำกิจกรรมตามที่เขาบอกนะครับอ่ะอย่างต่อไปการเปลี่ยนชื่อตัวละครเออบางคนงงนะแม่งเปลี่ยนชื่อยังไงวะผมเห็นคนอื่นเขาเปลี่ยนชื่อกันแต่มันเปลี่ยนกันยังไงหรือว่ามันต้องซื้ออะไรตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ฟรีนะครับคือจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกผมเพิ่งมารู้เนี่ยตอนเปลี่ยนคลาสสามนี่แหละ <laughs> มันใช้ฟรีนะครับคือเปลี่ยนได้ครั้งแรกเนี่ยเปลี่ยนฟรีเข้าไปที่เมนูนะครับทางซ้ายล่างเข้าไปที่การตั้งค่าเราจะเห็นคำว่าชื่อเล่นตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อเล่นทางขวาได้นะครับก็คือกดเข้าไปแล้วมันจะมีให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้เขาบอกว่าสามารถเปลี่ยนชื่อเล่นได้ฟรีหนึ่งครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนชื่อครั้งแรกเนี่ยให้เราดูดีๆนะครับเราจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ดูดีๆแล้วค่อยกดตกลงเอาให้แน่ใจก่อนอ่ะเพราะว่าครั้งแรกมันฟรีครั้งต่อไปเราต้องเสียเหรียญแมวและสามารถเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ว่าเหรียญแมวอันนี้เราก็เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ควรจะเสียกับมันนะครับเราก็เอาให้มันมั่นใจแล้วค่อยกดตกลงนะครับนี่ก็คืออย่างที่สองที่ผมจะมาบอกกันอย่างที่สามนะครับนั่นก็คือการฟาร์มหากล่องกล่องเนี่ยมันจะอยู่ใน craft อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับคือมันจะอยู่ใน craft แล้วเข้าไปที่กล่อง แล้วเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่กล่องอันเนี้ยคือมันจะเขียนว่า Mid Requirements บอกกล่องบรรจุไอเทมอุปกรณ์ระดับกลาง สอง ดาวถึง สี่ ดาว คุณจะมีโอกาสได้ สี่ ดาวมาด้วยนะครับไอเทมที่เราได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเล่นแอดใช่ไหมมีดแอดมันหายากมีดพิษอะเอออาชีพอื่นก็น่าจะประมาณเดียวกันนะเราจะฟาร์มหายังไงนั่นก็คือโดยที่การฟาร์มหากล่องเนี้ยมันจะต้องใช้ใบไม้อ่าหรือเราจะหาการ์ดก็ได้เข้าไปที่ mid card เนี่ยการ์ดหนึ่งดาวถึงห้าดาวแล้วก็ไปฟาร์มหาใบไม้อันนี้มาวิธีการฟาร์มเนี่ยให้เราไปดันที่มันเราตีทีเดียวตายอ่ะมันจะหาง่ายนะครับเช่นผมจะหาใบไม้ผมก็เข้าไปที่ดันนี้นะครับดันแชมป์เนี่ยไปตีตัวนี้เพราะว่ามันตีทีเดียวตายใช่ไหมล่ะมอนมันก็ตายไวหรือถ้าเกิดเราต้องการจะตีหาการ์ดเราก็ไปหาใบไม้ในดันที่มันเป็นใบไม้นะตามที่เราต้องการเออแล้วก็ฟาร์มแม่งไปแล้วก็เก็บเอาไว้เยอะๆแล้วค่อยเปิดทีเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับโดยที่ว่าผมเนี่ยจะดองกล่องเอาไว้เยอะๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเปิดได้อะไรบ้าง <laughs> อันนี้คืออย่างที่สามนะที่ผมจะมาบอกในวันนี้และอย่างสุดท้ายจะมาบอกในวันนี้นั่นก็คือคนบอกว่าเอ้ยทำไมตัวคุณมันไม่ไปให้คนอื่นเขาแชร์บ้างวะทำไมเราอะเอาของคนอื่นมาแชร์ได้ทำไมคนอื่นเขาแชร์ตัวของเรามาบ้างไม่ได้เขามีวิธีนะนั่นก็คือการแก้ผ้า เหมือนเดิมครับเหมือนกับการ duel เลย duel เราก็แก้ผ้าแล้วก็ไป duel มันก็จะเจอพวกระดับระดับเดียวกันให้เราแก้ผ้านะครับแล้วก็ออฟไลน์คนอื่นก็จะได้เอาเราไปแชร์ได้เพราะว่าคนแรกๆเนี่ยเขา บี พี เขาต่ำนะครับเขาไม่มีปัญญาแบบจ้างคน บี พี สามหมื่น สี่หมื่น มาให้เราเป็นผู้ช่วยหรอกและอีกอย่างหนึ่งนะก็คือถอดของแล้วก็เหลือเหลือแค่อาวุธก็ได้แล้วแต่นะครับเอาให้ บี พี สักประมาณสักหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณเนี้ยเอาให้อยู่แค่นี้นะเขาจะได้จ้างเราไปได้เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ level up อ่ะให้เราไปอัพกันด้วยนะ level up แชร์นะครับบางคนเนี่ยไม่ได้อัพตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวหลังๆเราจะสู้บอสไม่ได้นะครับเพราะว่ายิ่งเรา level up แชร์เยอะเนี่ย Max Power บี พี เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเราจะได้จ้างคนที่ บี พี สูงๆมาช่วยเราได้ถ้าเกิดเลเวลแชร์เราเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับเข้ามาอัพตรงนี้กันด้วยนะครับคือมันจะช่วยเราได้เยอะแหละหลังๆอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องจ้างคน บี พี เยอะๆมาช่วยเราแน่ๆครับไม่ต้องห่วงครับคุณได้จ้างเขาแน่คือมันมันตีคนเดียวไม่ไหวหรอก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อัพกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน <laughs> ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะมาบอกกันในวันนี้นะมีทั้งหมดห้าอย่างก็คืออย่างแรกบิงโกอย่างที่สองการเปลี่ยนชื่ออย่างที่สามฟาร์มหากล่อง อย่างที่สี่ถอดของออฟไลน์แล้วก็อย่างที่ห้านะครับเลเวลการแชร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราถอดของออฟไลน์อ่ะพอเราเข้าเกมมาปั๊บเราได้ของมาได้ไอเทมมาเพราะว่าเราปล่อยให้คนอื่นเขาแชร์ตัวเราไปแล้วก็ได้ของไปด้วยใช่ไหมล่ะทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมื่อเราได้ของมาแล้วเผลอกดย่อยอุปกรณ์ไปบรรลัยไส้เลยนะ ไปย่อยอุปกรณ์ที่เราสวมใส่นี่ชิบหายเชียวนะเนี่ยยังดูอย่างนี้นะกดย่อยไปปุ๊บแอบโอ้โห ด้วยความเคยชินกดเลือกทั้งหมดชิบหายนะ <laughs> อย่าไปย่อยนะเออบางคนบอกไอ้หาเอ้ยก็มึงบอกให้กูถอดของแล้วกูก็ย่อยทิ้งแม่งหมดเลยระวังตรงนี้ให้ดีนะเพราะผมพลาดมาแล้ว <laughs> กำลังมึนขี้ตาอยู่เลยโอ้ตื่นเช้ามาโอ้โห ของเต็มเลยไอ้ห่าเอ้ยไอเทมกูหายไปเลยเวลาเราจะย่อยของเนี่ยให้เราดูให้ดีด้วยเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่าลืมนะไปสมัคร Upbit กันเอาไว้ด้วยนะครับเข้าไปที่เว็บ Upbit เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างข้างล่างก็ได้ก็สามารถเข้าไปกดดูได้เลยนะครับเหตุผลที่ให้สมัครก็เพราะว่าเดี๋ยวเขาเปิดให้ earn เหรียญเมื่อไหร่เราจะได้ไม่ต้องรอนะครับเพราะว่า Upbit เนี่ยมันใช้เวลาอนุมัติ สองสาม วันเนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเราจะได้ earn เหรียญได้เลยนะครับไม่ต้องรอขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้รู้อะไรมาผมก็จะมาอธิบายให้ฟังจะมาเล่าจะมาบอกให้ฟังกดถูกใจกดติดตามอะไรกันเอาไว้ด้วยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณที่เข้ามารับชมกันจนจบผิดพลาดประการใดก็ผมขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดถูกใจอะไรยังไงก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจกด subscribe กันให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขในการเก็บเลเวลนะครับสวัสดีครับ